สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
ช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับแรงบันดาลใจที่มาจากเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Nim Nim กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ มันก็ต้องมีปัญหาไหมปัญหาที่แบรนด์ Nim Nim เจอมากที่สุดคืออะไร
อาหารหรือว่าสินค้าใดๆที่เป็นนวัตกรรมอะค่ะความ challenge ของมันจะแทบจะเรียกว่ามีวันต่อวันเลยอะค่ะเพราะว่าเราไม่มีตัวที่เราไปเทียบเคียงได้ทุกวันนี้โลกไปเร็วมากถ้าเกิดเราทำแต่สินค้าเดิมๆแล้วก็อยู่กับที่อะค่ะเราก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้เราก็ต้องมีสินค้าใหม่ๆออกมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคอะค่ะ
ครับ ครับ
ปัญหาที่เราเจอคือสำหรับเกรซเกรซไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความเครียดหรือหนักหนาพี่อาร์มถามเกรซเลยนึกไม่ออกเพราะรู้ว่าสิ่งที่เรา
อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณชอบเหมือนกันน่ะ
ชอบ
นะแล้วเดี๋ยวนี้โรงงานก็มั่นใจในตัวคุณให้รางวัลด้วยการร่วมเป็นหุ้นส่วนกับคุณเหมือนกันใช่ไหมฮะโรงงานนั่นคือ
ถูกต้อง ใช่ค่ะอันนี้ให้ฟิงค์เล่าเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ต้องบอกว่า เขาร่วมกับเรามาตั้งแต่วันแรกอะค่ะที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันทำในสเกลโรงงานได้จริงหรือเปล่าอะไร
ใช
ครั่บ
เงี้ยค่ะแล้วก็ร่วมที่บอกว่าเสียทิ้งเนี่ยค่ะก็ทิ้งมาด้วยกันทิ้งกันมาเป็นตันๆสำหรับตัวไข่ขาวซึ่งนั่นก็คือข้าวหงทองนะคะต้องบอก
เฮ้ยเรารู้จักข้าวหงทอง
ข้าวหง
ค่ะ
เขาก็ดังอยู่แล้วนะ
ทอง
โอ้เป็นบริษัท
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศเรา
ครับ
ค่ะก็คือเราโชคดีที่ได้ไปทำอยู่ที่โรงงานข้าวหงทองตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าต้องบอกว่า
นะคะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆคุณไปเหมือนกับ
ตัวข้าว ไป OEM
OEM จ้างโรงงานที่เนี่ยช่วยผลิตในวันแรกก็ไม่ได้ไปหุ้นกันหรอกเขาก็ร่วมเสียหายอะไรกับคุณมาแต่เขาเห็นความตั้งใจคุณ
ไปจ้างผลิต ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรามีอนาคตเป็นสินค้านวัตกรรมที่สามารถแบบนำรายได้เข้าสู่ประเทศได้แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจริงๆเขาก็ส่งออกอยู่แล้วเขาก็จะมีฐานลูกค้าในต่างประเทศเยอะเขาก็คิด
อืม
อืม
ว่าเขาสามารถที่จะสนับสนุนเราตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ได้สอนอะไรหลายๆอย่างได้เรียนรู้ในเรื่องธุรกิจจากประสบการณ์100 กว่าปีของข้าวหงทองเขาด้วย
โอ้เขา100 กว่าปีแล้วเหรอ
ใช่
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เราก็
<chuckles>
อืม
รู้สึกว่าเป็นความโชคดีของพวกเรามากๆเลย
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วปัญหาด้าน marketing ด้านการตลาดคุณมีท้อบ้างไหมฟิง
แรกๆต้องบอกว่าก็ต้องมีบ้างนะคะเพราะว่า
เพราะมันยังเริ่มต้นมันขายไม่ได้ไงมัน
ใช่
ใช่
ยังขายไม่ได้
ค่ะมันคือ
ค่ะแล้วลูกค้าไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยอย่าง
ใช่
ครับ
เงี้ยค่ะ
มันคือครั้งแรกด้วยความมันคือครั้งแรกของโลกแล้วเปิดตัวมาก็เป็นช่วงโควิดพอดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหนื่อยที่จะต้องการสื่อสารออฟไลน์แบบคุยกันต่อ
อืม
อืม
หน้าอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเราก็ต้องใช้วิธีช่องทางออนไลน์ก่อนในช่วงแรกนะคะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเข้าใจว่าสินค้าเราคืออะไรแล้วทำไมถึงไม่ต้องกินเป็นไข่ต้มแต่มากินเป็นเส้นตอนนั้นเราก็เลยต้องกรองลูกค้าที่เขามี pain point ตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วแล้วคนที่เราเข้าใจมากที่สุดในช่วงนั้นก็คือผู้ป่วยและคนที่ดูแลผู้ป่วยเราก็เลยมุ่งตรงไปตรงนั้นก่อนเป็นส่วนแรกด้วยอันนี้สองกลุ่มนี้ก็เลยเป็นกลุ่มที่เราสื่อสารโดยตรงชัดเจนมากในช่วงแรก
คุณโดยตรงด้วยการไปยังไงไป
ออนไลน์ใช่ไหมคะช่วงนั้นออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกยิง
อ่า
target เราก็ใช้ความรู้ในการ
อืม
ยิง ad ในการโฆษณาของเรานะคะเป็นจุดแรกก่อนเลย
ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ค่ะ
ครับคุณฟิงก็ทำงานเก่งนะคุณเกศนะ
แล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราโชคดีด้วยค่ะ
<laughs>
ครับ
ที่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดแล้วทุกอย่างคือปิดทุกอย่างไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นเส้นที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะเราก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมถึงพี่อาร์มด้วยที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแนะนำสินค้ามีรายการมาขอสัมภาษณ์มาขอถ่ายทำคลิปให้โดยที่เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็จะได้มีคนมีฐานลูกค้าจากตรงนั้นเยอะเหมือนกันที่รู้จักเราจากทางช่องทีวีจากทางหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีม
ทั้งไทยทั้งต่างประเทศอะค่ะ
ครับแล้วพวกคุณก็ทำสำเร็จแล้วแต่จากวันนี้ไปความสำเร็จมันคงไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ฝันอะไรอีก
สิ่งที่เราอยากที่จะทำก็คือเราอยากที่จะเป็นภาพที่ลูกค้าเราจดจำได้ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เขาเมื่อไหร่ที่ต้องการอาหารสุขภาพแล้วก็มั่นใจได้เขาจะรู้ว่ามีตรงนี้อยู่เพื่อเขาแล้วก็เป็นอาหารที่หลากหลายเป็นอาหารที่ทดแทนแป้งแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะทานอาหารได้อย่างมีความสุขคุณหมอไม่ว่าแล้วก็สามารถที่จะทั้งครอบครัวสามารถนั่งทานข้าวด้วยกันอยากให้เขาจำภาพว่าเราเป็นแบรนด์ที่ทำสินค้าแบบนั้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฟิงค์นะครับ
สำหรับฟิงงั้นเกดพูดในมุมของลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภคไปแล้วสำหรับฟิงเนี่ยจริงๆฟิงก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งสินค้าแล้วก็อีกหนึ่งองค์ความรู้ของคนไทยที่ได้ไปเติบโตในระดับโลกให้คนเขาแบบพูดถึงเส้นไข่ขาวแล้วอ๋อจุดเริ่มต้นน่ะเขามาจากคนไทยนะมาจากประเทศไทยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสินค้าที่สามารถส่งออกแล้วก็นำรายได้เพิ่ม
อืม อืม
GDP ให้กับคนไทยให้กับประเทศไทยได้ด้วย
ด้วยไข่ขาวนี่แหละ
ใช่ค่ะค่ะ
คือพิมพ์เข้าไป nimnim เนี่ยจำว่าถ้าอยากทานไข่ขาวแต่เดี๋ยวมันขึ้นมาเลยเพราะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าพวกคุณแบบทำมาแบบหลายปีมากๆแล้ว
search ได้ ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งสิ่งที่พวกคุณทำมาวันนี้ถือว่าสำเร็จยัง
สำหรับฟิงก็เราก็ถือว่าเราสำเร็จและหนึ่งขั้นตรงนี้นะคะแต่เราก็หวังที่เราก็จะสำเร็จได้ในต่อไปต่อไปได้ในอีกทุกๆวันด้วยค่ะ
ครับ ผมดีใจกับพัฒนาการของคุณแล้วก็ผมดีใจที่คุณได้ทำผลิตภัณฑ์ดีๆนี้ออกมานะครับอย่างที่บอกรายการเราไม่ได้มีใครมาซื้อมาแล้วผมต้องมานั่งโปรโมทแต่อยากสนับสนุน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมเชื่อว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ไปทั่วโลกได้อย่างที่คุณฟิงค์บอกเมื่อสักครู่นี้อยากฝากอะไรให้กับคนที่ชมเราพูดคุยวันนี้ครับเชิญครับเกรซครับ
ให้พี่ฟิงก่อน
เอา
ครับพี่
ก็ได้
ฟิงก่อน
ฟิงค์ก่อน
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพเนาะไม่ต้องรอป่วยคือต้องบอกว่าตอนนี้บางทีอาหารการกินของเรามันก็คือยาของเราในอนาคตด้วยนะคะก็จริงๆอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนที่จะป่วยไม่ใช่รอให้ที่จะป่วยแล้วก็ค่อยมาคิดว่าจะหาสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับตัวเองทานค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยผมชอบนะคำว่าที่แบบอาหารเนี่ยก็คือยาของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเลือกที่จะทานครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญครับเกรซ
ค่ะ ยังไงก็คือถ้าเกิดเรามองหาอาหารสุขภาพอะค่ะอยากจะฝากว่าเวลาเราดูอาหารสุขภาพอะค่ะให้พลิกไปดูฉลากโภชนาการนะคะแล้วก็ลองดูข้อมูลเพราะตอนนี้มันมีสินค้าที่มันออกมาเยอะมากอะนะคะและถ้าเกิดมีคำถามอะไรใดๆนะคะสามารถที่จะสแกน QR code ที่ถุงหรือว่าสามารถที่จะโทรศัพท์มาถามพวกเราได้นะคะยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์เอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากๆแขกรับเชิญของเราสองท่าน คุณเกรซอุมาพรบุรณสุขสมบัติครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่อาร์ม
ขอบคุณคุณฟิงค์ครับปนัสลากาญจนวิเศษครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือแบรนด์ nimnim ครับเวลาของทางช่อง 3 หมดลงแต่เพียงเท่านี้แต่คุณผู้ชมสามารถชมการพูดคุยของผมและคุณฟิงค์และคุณเกรซทาง YouTube Channel พูดคุยเยอะกว่านี้นะครับทาง Search Group Official วันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ในค่ำคืนวันนี้ครับและขอให้ทุกท่านแข็งแรงทุกวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ